นิทานอีสปเรื่อง สุนัขป่าหน้าโง่ ลาตัวหนึ่งขณะที่กำลังกินหญ้าอยู่ที่กลางทุ่งอย่างเพลิดเพลิน แต่มันก็ต้องตกใจอย่างที่สุด เมื่อมันมองไปเห็นสุนัขป่าดุร้ายตัวหนึ่งเข้า แล้วเจ้าสุนัขป่าตัวนั้นกำลังวิ่งตรงเข้ามาหามัน หมายจะจับกินเป็นอาหาร แล้วด้วยเจ้าลาตัวนี้มันเป็นลาที่สมองดี มันจึงแสร้งทำเป็นว่าเท้าเจ็บ แกล้งก้าวเขย่งขา แล้วเดินไปข้างหน้าอย่างสมจริงสมจังเลยทีเดียว สุนัขป่าที่วิ่งมาหมายจะกระโดดตะครุบ แต่เมื่อเห็นอาการอย่างนั้น มันจึงเกิดความสงสัย มันจึงหยุดและตะโกนถามไปว่า นั่นเจ้าเป็นอะไรนะ ทำไมถึงเดินขาเขย่งอย่างนั้นเล่า ลาหัวหมอแข็งใจตอบไปว่า เมื่อสักครู่นี้ข้ากระโดดข้ามไปพุ่มไม้และไปเหยียบเอาหนามแหลมเข้า นี่หนามมันยังติดฝ่าเท้าข้าอยู่เลย เมื่อเจ้าจะกินข้าก็กินเถอะข้ายอม แต่สงสัยว่าเจ้าคงต้องเอาหนามที่ฝ่าเท้าของข้าออกเสียก่อน ไม่อย่างนั้นหนามที่ติดอยู่ฝ่าเท้าของข้าคงไปติดลำคอเจ้าแน่นอน เมื่อได้ยินลาดังนั้น เจ้าสุนัขป่าที่ดุร้ายแต่สมองทึบก็เกิดเห็นด้วยขึ้นมา มันจึงยกเท้าหลังขาที่เขย่งของลา หมายดึงหนามออก ว่าอย่างนั้น แต่ขณะที่มันกำลังมองสำรวจหาหนามอยู่นั่นเอง ลาก็ได้จังหวะได้ใช้เท้าหลังของมันเนี่ยดีดลูกหลังโดนปากสุนัขอย่างเต็มแรง ผลก็เลยทำให้ฟันในปากของเจ้าสุนัขป่าหักไปหลายซี่เลือดแดงกบปากเลยทีเดียว เจ้าสุนัขป่าจำต้องทรุดลงร้องโอดครวญไปมา และตอนนั้นลาหัวหมอก็เลยถือโอกาสวิ่งหนีไปจากที่นั่นทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้ที่ชอบสอดรู้ในเรื่องที่ตนไม่น่าที่จะรู้ในบางครั้ง ก็มักจะต้องเจ็บตัวและเสียผลประโยชน์ง่ายๆ อย่างตัวอย่างที่ว่านี่แหละ